สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบุญรักของมิงนะครับไส้เดือนบุญรักฟาร์มของท่านครับ ความจริงฝนมานี่มันน่าจะสดชื่นกว่านี้นะครับ หน้าตา เออก็ยังมึนๆอยู่นะครับ กับหลายๆเรื่อง ไม่ใช่เรื่องหนักอกหนักใจเลยหรอกแต่เป็นเรื่องความร้อนนะครับ พอร้อนก็มาฝนมันก็เลยปรับสภาพยังไม่ค่อยได้ ตอนนี้ผมนำท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าฟาร์มนะครับ มาดูกุหลาบ กุหลาบเชียงใหม่นะครับ หลังจากที่สู้กับแดดมาโอ้โหยาวนานมากเดี๋ยวตามมาดูครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือกุหลาบเชียงใหม่อย่างที่ผมแนะนำเรียนหลายๆท่านว่ากุหลาบที่นำมาปลูกเนี่ย จะเป็นกุหลาบที่ขายไม่ได้แล้วนะครับ คือมันโทรมแล้วนะ สภาพมันมันไม่ได้แล้วก็นำมาปลูก เจอหน้าร้อนเจอความร้อนนะครับก็ประคองเขาไว้ แต่ที่สำคัญนะครับ ตรงอยากให้ท่านดูตรงนี้นะครับ คือดินปลูกเขาเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยน ก็คงจะเปลี่ยนในวันสองวันนี้แหละ ท่านดูมาครับ มันจะมันจะแน่นไปหมดแล้วนะ ความจริงดินปลูกทำมาเยอะนะครับ แต่ยังไม่ยังไม่มีเวลาทำนะ เนี่ยมันจะแน่นไปหมด แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับเห็นไหมครับ ออกยอดใหม่ออกอะไรใหม่ ผมว่าพอเปลี่ยนดินนี้เขาก็จะพรึบขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้ดอกสวยแล้วครับ ถึงแม้ว่าดินปลูกจะไม่งาม ดินปลูกมันจะหมดสภาพ ก็อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่า ในการดูแลต้นไม้เนี่ยเราเราไม่ใช่ว่าเราจะปลูกอย่างเดียวนะครับ เราปลูกเราก็ต้องดูเขาด้วย ดูสภาพดินว่าดินเขามีธาตุอาหารไหม ท่านใดที่ยังทำดินไม่เป็นอะไรไม่เป็นเราก็ซื้อมาทีนี้การจะซื้อดินอย่างที่ผมนำเรียนว่า ท่านจะไปซื้อดินที่เขาทำแบบง่ายๆนะคือเทออกมาแล้วก็มีตั้งแต่ แกลบดำมีตั้งแต่ทรายมีแต่อะไรพวกนี้มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ นะครับ เราก็ต้องเลือกดินที่มีคุณภาพ ดินคุณภาพเป็นยังไง ดินคุณภาพก็จะมีความหนักนะครับ น้ำหนักจะมีนะ น้ำหนักจะมีอยู่บ้าง ไม่ใช่หนักซะจนยกไม่ไหว แต่ว่าถ้าเป็นเบาแล้วยกขึ้นมาแล้วก็เบาเนี่ยนะแสดงว่าไม่ใช่แล้วครับ มีแต่แกลบดำละ อย่างดินที่ผมทำอย่างที่ผมนำเรียนกับท่านผู้ชม ว่าผมก็จะใช้กากเรียนมูลไส้เดือนนะครับ มีขุยมะพร้าวสับ มีมูลวัวนม มีอะไรต่างๆ ต้นไม้ต่างๆก็จะสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ดอกอะไรต่างๆท่านก็ดูในภาพรวมกว้างๆนะครับ นี่คือ เอ่อหลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวานนะตกมาสองสามวันแล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่หนัก แต่เมื่อวานนี้ค่อนข้างจะหนักนิดนึง ทีนี้ถ้ามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมตรง ด้านขวามือของประตูทางเข้า ดอกกุหลาบไหมครับถึงแม้ว่าจะดอกเล็ก แต่ก็สวยนะครับเนี่ยดอกเล็กแต่ก็สวยเนี่ยนะครับ คือรอดตายแล้วรอดตายจากความร้อนรอดตายจากอะไรต่างๆมากมาย ในในบริเวณนี้ก็จะมีหลากหลายโดยเฉพาะ มีรากสามสิบนะครับอันนี้ได้มาจากบุรีรัมย์ เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเนี่ยนะครับเนี่ยที่เป็นบางท่านก็บอกว่าเออเป็นหน่อไม้ฝรั่งหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นรากสามสิบ ท่านดูแคต้นนี้นะครับนี่คือแคเตี้ยนะ ตอนนี้โอ้ยออกฝักเยอะเลยก็จะเพาะอะไรทีเนี้ยนะครับ ท่านใดที่อยากได้แคเตี้ยอยากได้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะนำไปให้บริการ อ่าตอนนี้ถ้ามาดูมะเขือนะครับมะเขือใครก็ปลูกได้นะครับ นะอันนี้มะเขือ มะเขือตอแหลนะครับเนี่ยมะเขือตอแหลลูกเล็กนะเห็นไหมครับดกมากเลย ตอแหลเขียวนะครับตอแหลเขียว อ่าติดแล้วอันนั้นเป็นมะเขือยาว ให้ท่านสังเกตนะครับมะเขือที่ผมปลูกนี้เขาจะไม่มี ไม่มีเพี้ยนะครับอย่างที่ผมนำเรียนกับท่านผู้ชมอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าเราใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยเพี้ยจะไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยไม่มีเพี้ยสีขาวสีอะไรเลย อยากให้ดูมะเขือยาวเนาะนี่มะเขือยาวเขียวเห็นไหมครับ ต้นนิดเดียวเลยลูกเยอะแยะมากมาย อันนี้มะเขือก็อย่างที่ผมนำเรียนอยู่บ่อยๆว่าผมไปรับเข้ามาเนาะไปขาย อันนี้ขายไม่ได้ก็มาปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนั้นก็อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมว่า เออทำเถอะครับเรื่องเกษตรนะไม่ต้องทำอะไรมากมาย นะทำ เพื่อความสุขเนาะแล้วก็ได้รับประทานเองด้วยนะปลอดสารพิษไม่ต้องมียาสารเคมีอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าผักในท้องตลาดนั้นจะมีสารเคมีเยอะ ฉีดซะจน บางครั้งเนี่ยเรากินเข้าไปก็เป็นสารตกค้างเพราะฉะนั้นก็ ฝากเรียนทุกท่านนะครับว่าเราทำเอง นะดินไม่มีเดี๋ยวซื้อนะครับ มูลไส้เดือนไม่มีซื้อนะยินดีส่งเลย เออก็นำเรียนอีกนิดนะครับที่ว่าจะเดินทางไปสุรินทร์น่ะ จากวันที่สองมาเป็นที่หนึ่งตอนนี้เป็นวันที่สามสิบนะครับ สามสิบเมษายนนะ สามสิบนี้แน่นอนแล้วครับจะออกตั้งแต่ตีสี่เลยเพื่อจะไปส่งมะม่วงที่ลำปลายมาศ มีน้องไพบูลย์นะครับน้องไพบูลย์ทองดีอยู่ที่ลำปลายมาศเนี่ย สั่งมะม่วงมาประมาณสิบห้าต้นนะครับเป็นมะม่วงต้นใหญ่เลย ทั้งลิ้นงูเห่าทั้งน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้สีม่วงนะ เยอะแยะมากมายรวมทั้งมันขายตึกด้วยอะไรด้วย ก็จะนำไปส่งถึงที่เลยจากนั้นก็จะไปสุรินทร์ อาจจะยาวถึงอุบลนะครับครั้งนี้แต่ดูก่อนจากนั้นก็จะ เอ่อคือวิ่งสายสองสองหกนะครับเพราะฉะนั้นผมผ่านสายสองสองหกท่านใดอยากได้อะไรตอนนี้ยังทันนะครับ โทรมาบอกเลยศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าจะนำไปส่งท่าน มะม่วงนะครับต้นละสองร้อยบาทนะครับมะม่วงต้นใหญ่เสียบยอดเลย แล้วก็ วันกลับเขาจะขับสายสองสี่นะครับ กลับสายสองสี่เขาจะแวะส่ง เราตัดยังไงวะเนี่ย ก็จะแวะส่งท่านผอวิสิตนะครับที่นางรองแล้วก็ ส่งตามรายทางท่านใดสนใจก็โทรมา วันกลับเขาจะออกจากสุรินทร์นะครับปราสาท นางรองประโคนชัยหนองกี่นะ ยาวมาจนถึงหนองบุญมากโชคชัยแล้วก็โคราชนะครับ ท่านใดสนใจอยากได้พันธุ์มะม่วงอยากได้มูลไส้เดือนอยากได้พันธุ์ไส้เดือนอะไรต่างๆยิงกลางเลยศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าผมบุญรักษ์ของมิ่งนะครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์เพราะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ